ก็มาฟังเรื่อง เรื่องโจร โจรลักแก้วมณีนะ ประวัติของพุทธเจ้าตอนหนึ่ง ในครั้งหนึ่งมีบุรุษคนหนึ่ง พาภรรยาสาวสวย ขึ้นเกวียน ไม่ใช่ขึ้นสปอร์ตนะไปในเมืองพาราณสี พอเข้าไปถึง ในเมืองภรรยาก็ลงเดินนำหน้าเกวียนไป ในขณะนั้นพอดีพระเจ้าพรหมทัตทรงช้างพระที่นั่งเสด็จเลียบพระนคร มาถึงสถานที่นั้น ท้าวเธอได้ทรงแลเห็นนางนั้น ก็มีพระหฤทัยปฏิพัทธ์เป็นกำลัง ไม่อาจยับยับยั้งความรักได้ จึงตรัสใช้ให้ราชบุรุษไปสืบดูว่า นางนั้นมีสามีหรือไม่ เมื่อราชบุรุษกลับมากราบทูลว่านางนั้นมีสามี สามีของนางก็คือบุคคลที่นั่งขับเกวียนอยู่ ขณะนั้นพระเจ้าพรหมทัตไม่อาจตัดความรักได้ จึงทรงดำริหาอุบายที่จะฆ่าสามีของนางนั้นเสีย เมื่อทรงเห็นอุบายจึงเรียกราชบุตรคนสนิทเข้าเฝ้า ทรงชี้แจงพระราชประสงค์ให้ทราบแล้วจึงตรัสว่าเจ้าจงนำจุลาพระจุลามณีสำหรับประดับมาลีของเรา แอบไปซ่อนไว้ในเกวียนของบุรุษนั้น แล้วแล้วจงกลับมา ราชบุตรรับพระบัญชาแล้วก็นำพระจุลามณีไป ในเวลานั้น ในเวลาบุรุษบุรุษนั้นเผลอก็รีบซุก แก้วมณีจุฬาแก้วมณีไว้ในเกวียนแล้วก็กลับไปกราบทูลให้ทรงทราบ ท้าวเธอจึงแสร้งตรัสว่าบัดนี้ พระจุฬามณีของเรา หายไปไหน ขณะนั้นก็เกิดความวุ่นวายกันขึ้นว่าพระจุฬามณีของกษัตริย์หายไป ท้าวเธอจึงสั่งให้ ปิดประตูพระนครทั้งสี่ไว้เป็นอันดี แล้วก็ มีพระบัญชาให้ตรวจค้นผู้ที่สัญจรไปมาเป็นโกลาหล ส่วนราชบุรุษที่นำพระจุฬามณีไปซ่อน ในเกวียนของบุรุษนั้นก็นำพวกราชบุรุษไปตรวจค้น พอได้พบพระจุฬามณีแล้วก็เตะต่อยว่าเจ้าบุรุษ โจรคนนี้เป็นโจรลัก พระราชทรัพย์ของเจ้านายของพวกเรา แล้วก็มัดมือไพล่หลัง นำไปยังที่เฝ้าของพระเจ้าพรหมทัต แล้วก็กราบทูลว่าบุรุษคนนี้เป็นโจรลักจุฬามณี พระเจ้าพรหมทัตก็ทรงโสมนัสปรีดาว่า บัดนี้เราจะสมความปรารถนาของเราแล้ว จึงมีพระราชโองการนำบุรุษนั้นไปฆ่าเสีย ราชบุรุษทั้งหลายก็นำบุรุษนั้นไปสู่ตะแลงแกงสำหรับฆ่า ส่วนนางสุชาดาสาวสวยผู้เป็นภรรยาก็ได้ร้องไห้ติดตามสามีไปถึงตะแลงแกง เมื่อนางไม่เห็นอุบายอุบายอันใดที่จะช่วยให้สามีรอดพ้นจากความตายได้ ก็ระลึกถึงคุณศีลที่ตนได้รักษามา แล้วประกาศแก่เทวดาว่า เทวดาทั้งหลายผู้ดูแลรักษาคนที่มีศีล หรือที่จะป้องกันไม่ให้คนอันธพาล ทำกรรมร้ายแรงตามอำเภอใจก็ดี เห็นจะไม่มีอยู่ในโลกนี้เป็นแม่นมัน เพราะเมื่อมีเหตุการณ์อันสำคัญถึงเพียงนี้เกิดขึ้นแล้วก็ยังไม่มีผู้ห้ามปราม สมณพราหมณ์ทั้งหลายที่เขาสมมุติให้ดูแลช่วยเหลือผู้ที่รับทุกข์เห็นจะไม่มีอยู่ในโลกเสียแล้วเมื่อคนทุศีลทั้งหลายพากันกระทำกรรมอันร้ายแรงถึงเพียงนี้ จึงไม่มีผู้ใดห้ามปรามกีดกันได้ เมื่อนางสุชาดาผู้มีศีลาจารวัตรอันดีงามร้องไห้ ล่ำไรอยู่ด้วยถ้อยคำอย่างนี้ก็ร้อนไปถึงอาสน์ของพระอินทร์ พระองค์จึงทรงพิจารณาด้วยจักษุและประสาททิพย์ เมื่อทรงทราบแล้วจึงรีบออกจากเทวสถาน ลงมาบันดาลให้พระเจ้าพระราศีตกพัดตกจากคอช้างพระที่นั่ง ลงไปนอนอยู่ที่กลางเขียงสำหรับตัดคอนักโทษและบันดาลให้บุรุษนั้นกลับขึ้นไปอยู่บนคอช้าง พระที่นั่งในขณะนั้นก็พอดีกับพวกราชบุรุษยกดาบขึ้นฟันลงตรงพระเศียรพระเจ้าพาราสี เมื่อพระเศียรขาดแล้วจึงรู้ว่าเป็นเจ้านายของตน ฝ่ายสมเด็จอมรินทิราชจึงสำแดงองค์ให้ปรากฏแก่ประชาชน แล้วจึงเข้าไปสู่สำนักพระราชวัง แล้วทรงกระทำการราชาภิเษกบุรุษนั้นให้เป็นเอกบรมกษัตริย์อยู่ในกรุงพาราณสี ตั้งนางสุชาดาไว้ในที่อัครมเหสีและสั่งสอนว่า ฝนตกในเวลาไม่สมควรตก พระพระราชาไม่ตั้งอยู่ในธรรมะ ย่อมเคลื่อนจากฐานะอันมีความสุขสบายได้ เมื่อท้าวโกสีประทานโอวาทอย่างนี้แล้วจึงเสด็จกลับสู่เทวสถาน มหาชนทั้งหลายก็พากันปลาบปลื้มหาที่สุดไม่ได้ว่า บัดนี้พระราชาผู้ไม่มีศีลมีธรรมของเราได้ถึงแก่ความตายไปแล้ว เราทั้งหลายได้พระราชาที่พระอินทร์ประทานให้ ส่วนพระราชานั้นก็ปกครองไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินให้เป็นสุขทั่วทั้งพระราชอาณาจักรของพระองค์ มาชาติสุดท้ายพระเจ้าพรหมทัตก็ได้มาเกิดเป็นพระเทวทัตท้าวโกสีก็ได้มาเกิดเป็นพระอนุรุทธ นางสุชาดาได้มาเกิดเป็นพระนางพิมพา พระเจ้าพาราสีองค์ใหม่ได้เกิดมาเป็นพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่าคนทุจริตคิดปองร้ายผู้อื่นที่ไม่มีความผิด ย่อมกลับได้รับผลร้ายนั้น มีสุภาษิตว่าให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว อีกเรื่องหนึ่งเรื่องพระราชทานอภัยให้แก่อำมาตย์ผู้รอบรักกับนางใน ครั้งหนึ่งมีอำมาตย์ผู้หนึ่งได้คบหากับนางสนมข้างใน พระเจ้าพรหมทัตได้ทรงทราบจึงตรัสถามราชครูปุโรหิตว่า บัดนี้อำนาจอำมาตย์ผู้มีพระคุณแก่เรามากได้คบหากับหญิงอันเป็นที่รักของเรา เราควรจะทำประการใด แล้วทรงตั้งปัญหาถามว่า สระโบกขรณีอันเป็นที่รื่นรมเกิดอยู่ที่เชิงเขาแห่งหนึ่ง สุนัขจิ้งจอกรู้ว่ามีราชสีห์รักษาแต่กล้าลงดื่มน้ำในสระนั้น จะว่าสุนัขจิ้งจอกไม่กลัวราชสีห์หรืออย่างไร ปุโรหิตจึงกราบทูลว่าข้าแต่มหาราช สัตว์ทั้งหลายที่มีเท้าย่อมพากันลงดื่มน้ำในแม่น้ำใหญ่ แต่แม่น้ำจะกลายเป็นไม่ใช่แม่น้ำก็หาได้ไม่ ทว่าคนทั้งสองเป็นที่รักใคร่ พระองค์อยู่พระองค์ก็ควรจะอดโทษเสีย เมื่อพระเจ้าพรหมทัตได้ทรงสดับถ้อยคำของปุโรหิตอย่างนี้แล้ว ก็ทรงยกโทษให้แก่คนทั้งสอง ส่วนคนทั้งสองก็ไม่คบหากันทางชู้สาวอีกต่อไป ถึงพระเจ้าพรหมทัตก็ทรงเว้นงดเว้นเหมือนกัน มาชาติสุดท้ายพระเจ้าพรหมทัตก็ได้มาเกิดเป็นพระอานนท์ ส่วนปุโรหิตนั้นได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่านักปราชญ์ทั้งหลายจะลงโทษแก่ผู้ใด ย่อมปรึกษาหารือกับผู้ที่ตนเคารพนับถือว่าเป็นผู้มีความ รู้ความดีแก่ตนก่อนไม่ผุนผันทำลงไปด้วย ความโกรธ เอาอีกเรื่องเรื่อง นางยักษินีหลอกกินพวกสำเภา ครั้งหนึ่งมีเมืองยักษ์อยู่เมืองหนึ่งชื่อว่า สิริวัตถุนางยักษินีทั้งหลาย ที่มีอยู่ในเมืองนั้น เวลาเห็นพวกพาณิชย์ที่สำเภาแตกแล้วหนีขึ้นไปอยู่บนเกาะของตน ก็พากันจำแลงร่างกายเป็นมนุษย์รูปงามห้อมล้อมด้วยทาสกรรม กรรมกรเที่ยวไปมาอยู่บนเกาะนั้น ทำกิริยาเหมือนมนุษย์ธรรมดา ล่อลวง พาณิชย์เหล่าพาณิชย์ให้หลงเข้าใจผิด และพากันและพาไปสู่เคหสถานเลี้ยงข้าวปลาให้อิ่มหนำสำราญ แล้วนางยักษินีก็เล้าโลมโดยยอมเป็นภรรยาและหลับนอนเหมือนมนุษย์เหมือนอย่างมนุษย์ธรรมดา ครั้นเวลาจับพวกพาณิชย์ใหม่ได้ก็กินพวกพาณิชย์เก่าเสียหมดเป็นอย่างนี้เสมอมา ครั้นอยู่มาคราวหนึ่งพวกพาณิชย์ห้าร้อยคนเวลาสำเภาแตกก็ได้ขึ้นไปอยู่บนเกาะนั้น นางยักษินีเหล่านั้นก็เล้าโลมให้เป็นสามีเหมือนอย่างที่เคยทำมาแล้ว ครั้นตกเวลากลางคืนนางยักษินีเหล่านั้นก็พากลับพากันไปกินพวกพาณิชย์เก่าแล้วกลับมานอนกับพวกพาณิชย์ใหม่ ในจำนวนพวกพาณิชย์ใหม่ทั้งห้าร้อยคนนั้น พาณิชย์ผู้เป็นหัวหน้าเป็นผู้มีสติปัญญาเวลาถูกต้องตัวนางยักษินี ก็นึกสงสัยว่าไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา รุ่งเช้าขึ้นจึงกระซิบบอกพาพวกพาณิชย์บริวารว่า ควรเราทั้งหลายจะหาอุบายหลบหนีเสียให้พ้นแต่พวกพาณิชย์เหล่านั้นก็เชื่อครึ่งหนึ่งไม่เชื่อครึ่งหนึ่ง นายสำเภาจึงพาพวกที่เชื่อหลบหนีออกไปจากสถานที่นั้นในเวลาที่พวกยักษินีไม่อยู่ ในคราวนั้นก็มีม้าวราหกตัวหนึ่ง มีร่างกายใหญ่ถึง สองคาวุต ถึงโยชน์หนึ่งมีสีขาวดุจสำลีมีสีดำเหมือนสีกา แปลงผมงามเหมือนกอหญ้ามุงกระต่าย ทรงอิทธิฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศได้ ได้เหาะไปกินข้าวสาลีที่เกิดขึ้นเองในเกาะนั้น ในเวลาจะกลับก็ได้เปล่งเสียงเป็นภาษามนุษย์สามครั้งว่า ผู้ใดมีความประสงค์ จะไปสู่บ้าน เมืองของตนก็จงมาหาข้าพเจ้า เมื่อพวกพาณิชย์สองร้อยห้าสิบคนนั้นได้ยินเสียงร้องดังนั้นก็พากันไปสู่สำนักม้าขึ้นหลังบ้างจับหางม้าบ้าง ม้าก็ได้นำไปนำไปส่งจนถึงจนกระทั่งถึงบ้านเมืองของตน ส่วนพาณิชย์ที่ไม่เชื่อคำของนายสำเภาได้ตกเป็นอาหารของนางยักษินีเสียสิ้น มาชาติสุดท้ายพาณิชย์สองร้อยห้าสิบคนที่กระทำตามถ้อยคำของนายวานิชและ และพญาม้าวราหกนั้นก็ได้มาเกิดเป็น พุทธบริษัท ส่วน พญาม้าวราหก ก็ได้มาเกิดเป็นพระเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่าผู้มีนิสัยดื้อดึงไม่เชื่อคำสั่งสอนของนักปราชญ์ ย่อมมีแต่ความพินาศหาความสุขไม่ได้ ส่วนผู้ที่มีนิสัยไม่ดื้อดึง ย่อมมีแต่ความสุขสวัสดีทั้งในโลกนี้และโลกหน้า